สวัสดีครับพี่น้องปองไป นี่ เนาะ เนาะ ถ่ายแฟนคลับวัน ของไทยแล้วหาถึงว่า
ทำมาแซ่บปะ เขาใช้ผงอย่าง ผงเธอไว้ยังก่อน
สวัสดีสองคนดูครับ นี่บาแบ่งอะไรครับไม่กินครับ อบหางหมู กับตำหน่อไม้ บ่ไปเห็นไหนพี่น้องปองไปบ้างครับ
ก็แซ่ให้
เพราะว่าซื้อมา เพื่อหางหมูนี่เฮ็ดเอง ซื้อมาอบเอง ผักปลูกเองที่หน้าบ้านครับผมขอบคุณสิบ ขอบคุณ ยี่สิบห้าคนดูครับ
ข้าวนะ
หางหมูครับหางหมู มาแล้วครับผม บะมักเสือดิอ้าวบะมักเสือได้ยังไงครับ ทีมเก่งเลยครับไอ้ มาครับผม ตำมาไม่ครับ หางหมูครับ นุ่มนึกต่อ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ หางหมูครับหางหมู ซื้อไว้แมคโครมาอบ แซ่บขนาด
โฆษณาผักนะเนี่ย คำนึงซูน
ผักปลูกเองครับอัน ผักเอียงก็ละ
ผักคอจะขายเรื่อง
ผักคอส ผักคอสครับผม ปลูกเองที่สวนละบ้าน
ยี่สิบคนดู
ขอบคุณยี่สิบคนดูครับ ก็ เตาไม่ปรุงสดครับ ผักปลูกเอง ขอบคุณสองร้อยห้าสิบคนดูครับ
ยี่สิบหกคนดู
สุดยอดครับอ้วนมาแล้วกินข้าว โควิดครับไปแล้วแว่ เข้าร่าง ผักปลูกเอง ขอบคุณครับแถมได้ที่รอดกันครับน้อง มาของแกนอย่าลืมเด้อ หลังแม่ลงตัวครับ แค่หน่อยครับ ขาว ชอบมากครับ โอ้ยทำดิ
กัดเข้าไปเลย
อบหางหมูครับเนอะ แซ่บมาก หาขวบ บอลครับ อืมขอครับ ขอบคุณสองร้อยแปดสิบคนดูครับ อบเอาเลยครับ ใส่หม้อครับ แซ่บมากครับน้อง มาตะ มาครับมาครับ สองวันมงตดนะครับน้องโดม ไม่ครับแม่จับเอง เกิดแล้ว มาครับลุงพล คนเมื่อคืน อ่าคู่ ชื่อครับหลวงพี่เอ็กซ์ว่าตามเต็มครับ กลับมาครับ
มึงอย่าติ่งดูว่ามันจะขวม
กำลังตกครับฝนกันกัน เครื่องพึ่ง กระไม้ครับ
ภาพเป็นดาวติ๊กต็อกแล้วอีดุย
หลับอยู่คู่หลับอยู่ จำผู้ใดบ่ ผู้ใดเนาะครับยังไม่ได้กดเบิ้ง
จำปู
สวัสดี สวัสดีครูเท่ครับ ช่องเก้านะครับ ได้ครับผม ช่องเก้าเป็นวันที่หนึ่งนะครับ
สร้างได้
ผักกระปุกเองครับ เรามีเมล็ดพันธุ์ผัก กับ ปุ๋ย
เอ บี
มันเป็นผักอัน
ไฮโดรโปนิก
ไล่ดินครับไฮโดรโปนิก ปลูกในน้ำ
เอารีวิวฉัน
งามครับ ใส่เวลากี่มือก็
สามสิบเก้าวัน
สามสิบเก้าวันนี่ครับโอเคอยากกินน้ำบ่ครับ ให้เอาแกงน้องมาบ่เอาครับผม สวัสดีนราทิพย์ครับ แมวเขาอีเบิร์ติดบ่ โควิดครับเออพออ่านครับ เผ็ดครับวะ
กูเบื่อกิ่มแขว
ขาลงหนามึงแหละ ดีครับเดี๋ยวครับทาง สวัสดีครับคำล้อ เรื่องคำล้อครับ เลยครับ อบหางหมู แซ่บมาก ไม่ต้องมาทอดร้านน้ำเพิ่ม มาแบ่งให้เอง แซ่บมาก เนาะ กูนึกว่ามึงที่บ้านพ่อให้ มือหนามือหนา ส่วนมันเด่นน้ำครับมันเด่นน้ำ สวัสดีครับคนดู บอสจิบคนดูครับ แซ่บครับผมมาเลย หางหมูอบกรอบครับ เมนูเด็ดดีดิอบหางหมูนะ
ได้ยินปะ
มามาอยากแล้ว แซ่บมาก เผ็ด
ราชิชุ
อยากอิ่มแล้วเพียงกำลัง แซ่บมาก ข้าวก็แซ่บมากไอ้สนุก มือไม่กินเสือครับ หมูว่ามันเอื้อนเอิ้นตั้งแต่ บ้านผมเอิ้นขนมเทียน มือจะมาตัดแกงครับไอ้น็อต สบายดีไหมครับผม บ้านผมเอิ้นขนมเส้นดิ โอ้ สวัสดีครับเฮีย เฮียโอเล่สามเหลี่ยมครับ
เข้าไปหยัง อืม
ชอบมาก จู่ๆครับไอ้ แต่ย่างแค่โลกนี่กันไร มามาเพื่อน <coughs> หักหัก หางหมูตำ น้องไม่ น้ำมึง
อบอีกวะ
อืม อ่ะเหมือนครับ ถึงแล้วครับเพื่อนมากินข้าวครับ โอ้มันค่อยกินแต่เจ้าเพื่อนมันกินเร็วสิวะ อืมเช่น บ้านผมใช้ผู้เป็นขนมเส้นนะครับ แค่ครับเชีย คือว่าดัง มันคือ <laughs> บอกครับบอก สมัคร ต้องอย่างมากมายพี่น้องงัด
เขาว่าเธอยังกินเร็วหลายมันจะออกทางดัง
โอ้โห กินแบบทหารไหม
อืมได้กิน
เข้าเบิดจีบแล้ว เข้าเบิดเต็มนึงพูดเดี๋ยว ไม่ต้องอย่างมาไหมยัด ทำไงไม่ได้ไงเบิดแล้วครับเขา แค่หลอดน้อยครับ
ก็ได้นะอาเพียนอาเพียนนะเบิ่ง อาเพียนนะเบิ่งบ่ได้ไปหาน้องอันนั้นซ้ำมื้อนี้
เข้าไปใครครับ งั้นเราแก้ไปเลยมั้ย แค่หลอดเนาะ
แซ่บยี่สิบเอ็ดบาท ฉันเห็นนั่นยายเตี้ยไหม ยูตี้อร่อยนัวมา แล้วไปซื้อมา
ขอบคุณ เอฟจี ทางน้ำพองครับ
ถ้าเริ่มติดตามไม่ TikTok กันนะดาว TikTok อะ เบิ่งแย่ของ
ถอดไปเลยครับไอ้เสื้อนะ แดงเดือดที่พ่ออันอยู่ แดงเดือดวันที่หนึ่งนะครับผม พบกับลิเวอร์พูล แบ่งวันละเด้อเบาๆน้อย วันไหนเบียวด้วยนะ หนุ่มน้อยร้อยโล สวัสดีครับสุมิโย เมืองเขาหน่อยครับ สุมิโย เคยบ้านโคกน้อย ครับเลย เอาครับมาเข้าไปติดแล้ว ติดตามพ่อ ไรหน้า รายการหน้าที่เป็นต้มข้าวนะครับ พ่อครับต้มข้าวของดีเมืองผู้เขียวสวัสดีครับ ไม่ต้องอย่างมากมายยัด อ๋อ